โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลอยรวยๆเลย นี่ อืม ถือว่าเรียบร้อยแล้วทุกคน ได้แล้วได้แล้ว สำได้แล้วได้นี่นะ ไปทำไม ไปทำไม สบายดีทักทายสบายดีทุกคน พบพ่อกับบ่าวบอลอีกแล้ววันนี้ โดนเติมบไดถ่ายคลิป วันนี้ว่างๆเนี่ยก็เลย อ่ามาหาอยู่หากินแถวแคมป์บ้านนี่แหละแต่ว่าบ่ได้มากับบ่าวแรมได้มื้อนี้ นี่มากับไผเบิ่งเอาทุกคน นี่
ครับทักทายสวัสดีพี่น้อง
<laughs> โอ้
<laughs> เว้นนาเว้นไหนหนวดเถิง
เออยังมีหนวดคือเก่าเนาะ
เออลืม ลืมหรือบ่ลืมพันหนวดหรือบ่ยังจืออยู่บ่
ยังจืออยู่บ่เนาะ
เออ
อ่ามื้อนี้
ก็ ห่างหายเฮิงเติบแล้วเพราะว่ายังบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปถ่ายเวียกการงานคือเก่า
มื้อนี้ คือเก่าเนาะมื้อนี้คือได้ออก
มื้อนี้อันพักเวียกแหน่น้อยนึงพวมเคลียร์เวียกแหน่น้อยนึงก็มันมาแล้วดอกมื้ออื่นมื้อก็ยังมีเวียกอีกคือเก่า
จะได้ไปอีก
เออก็เลย ว่างแล้วนึงก็อยากมานะพอได้พักผ่อนมาซั่นซะ
พักผ่อนสมองย่อนกาย
เออพักผ่อนสมองพักผ่อนมาหาอยู่หากินจังซี่
อ่าโอเคนี่มากันสามคนมื้อนี้นี่ ลุงลาได้นี่พันต่อ
บัดนี้พี่น้อง พอกันคือเก่าหั่นแหละ
เออพนมกพนมกเอ
คือเก่า
อ คือเก่าเนาะ
เราเก่า
แล้วให้แล้วหน้าเลยเด้
เออ
เอา
เริ่มมาโฮมโตแล้ว
คือสิจือกันอยู่เนาะเนาะ
โอ้ยังจืออยู่หลายคนก็ยัง
รอรอรอกว่าเก่าอยู่
หลายคนยังถามหาอยู่
เออ
มือได้สิไปหาต่อให้กินนี่
อ้อยฮอดยามแล้วนี่ได้
หอนยามแล้วเนาะ
ฝนตกดีนี่ ไหนไว้ได้
เออเอา โอเคทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาต่อหรือว่า เลาะดงหรอกแต่ว่ามา
หาต่อแล้ว
ต่อนก
ต่อนก
เออต่อนก <laughs> ไปเดี๋ยวพูดแล้วทุกคน ปลาเขาทางนี้มันสูงนะ ต่อตอนบ่ายๆทุกคนเนี่ย แต่ว่าปกติเขาจะตอนในตอนแรงๆตอนเช้าตอนแรง
ตอนเช้า เช้า
แต่อันนี้เอาแบบบ่ายๆเลยปะลองเบิ่งว่าจะมานหรือบ่ลุยปักขึ้นเรียบร้อยแล้ว ฝนก็มาแล้วผู้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ซับนี่ ป้าจะไปรีใช่นี่ บ่ เฮ้ย
เอาสามสิบนาทีเนาะ
จุดแรกบัวขาวทุกคน จุดที่สองทุกคน เราเห็นนกข้างในนะปุ่น เห็นนกอยู่ในนั้นนะเห็นบ่ มันยางลงมาแต่ขั้นตอนนั้นลงมานี่ ตอนนี้เราปักขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถ่าย เอ็ม พี สาม มาแล้วครับ เดี๋ยวจะต่อในตะนวดอยู่กงใหม่พุ่นแหละ ไปทำไม ไปทำไม เห็นบ่ ยังบ่เห็นยังบ่เห็น ตอนนี้เห็นนกแล้วทุกคนนกมันเริ่มยับมาแล้วยับมาแล้ว เดี๋ยวตาลุ้นนำกันว่าจะมาหรือบ่ ยิงเอารถไปได้ เดี๋ยวก่อน สองตัว
ต้องบอกคือมันกินกัน
สองตัว
เราเบิ่งต้นขาครับกินก่อน
สองตัว ยิงรถตัวหนึ่งยิงรถ ติดกันตัวหนึ่งมันยิงรถตัวหนึ่ง ยิงรถ ยิงรถตัวหนึ่ง โอ้ชอบจะมาจะมากำลังสิ กำลังสิเข้า ให้ตัวหนึ่งถือคน มันกำลังสิเข้าแล้ว ตื่นเสียงฝนนะ ยิงเอาตัวหนึ่งบ่ ยิงเลยเอาตัวหนึ่ง อย่ามันเข้าไปอยู่หรอก เบิ่งมันนี่ก่อน คือไปเลยเลยวะ เอาแล้วนะยิงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยเลยได้เพิ่มเลย
เว้ย
ความความ โอ้ยบ่ถึก
ลงคือเก่า โอ้ย จนเชียงเอพิสามเบิด เอา ไปปิดนะแม่ โอ้ยเสียดาย
ได้หัวมันโปรอยู่
ฮะ ฮะ บุทึก บุทึก
ความความ คณะนกยังอยู่ โอ้มันกินมาในนี่ช่องโต
บ่บอลโลกมากเลยอยากได้สองตัว <laughs> ก็เลยไม่ได้จักตัว คนไหนมาถือขึ้นก็ตัวนึงเพิ่นว่า
พูดตะนวลเพิ่นนำลงไปยิงมันนะ เด้ๆนกยิงเลย ยิงเลย เดี๋ยวลงก่อนทุกคน ลงก่อน ปุ่นสูงเติบ
จะมา
เอาละปะ เอาเลย เต็มแล้ว เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วทุกคนเอาแล้วเฮ้ยถึงแล้วนี่ หมดแล้วไปแล้ว เอาเลยแม่ นี่นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลอยรวยๆเลย นี่ อืม ถือว่าเรียบร้อยแล้วทุกคน ได้แล้วได้แล้ว สำได้แล้วได้นี่นะ โอ้ตัว แลดจนเมื่อย กล้องพอดีดับพอดี
อ๋อตก เป็นไร โอ้เรียบร้อย
สุดยอด โอ้
แบบแรก
มาแล้วมาแล้ว
วันแรกกันโอ้เสียดายเอาปลาขึ้นเนาะ มันปลาขึ้นนี่เรียบร้อยเลยเขางามไปยังเลย
ได้เป็นๆเลย
ได้เสียดาย
นี่เลยนะบาดสิได้บินมากคือนกเจ้าเพิ่นนะพี่น้อง โอ้ย มานมานมาน
นกกดมาหัวเลยนะ
บ่
ตัดเอง
มันมันแล้วทุกคน โอ้ รอบนี้ คิดว่า
เม็ด
ประมาณ โอ้ เช้าในบุรุษแล้ว
หัวและสาว
ไปมันอยู่ทุกคน
เกือบเกือบสามสิบเมตรเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ปักขึ้นเลย
ลองเบิ้ง ผมคิดว่ามันจะเข้ามา
เพราะว่าทำเล ทำเลแค่บ้านโพด <laughs> คนก็หลายเนาะเด้เฮือนค่ะ
ลองเบิ้งว่ามันจะมีบ่นะ
ไปแต่ว่าเฮายัง สิไปอีกจุดหนึ่ง ส่วนพานต่อนะเมื่อก่อนแล้วทุกคนสี่โมงกว่าๆแล้วเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นมันไกลนะ คือสิถือกกปีกเพิ่นปอกโลด หาก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ ลายนี่ใช้ บ่นะ คำมันลายมันก็มาลายแหละ
แต่ละมือเฮ็ดได้หันหน้าใครหลอดแต่ก็พี่
เออ
โอ้จะได้ขาย เจ้าบักบัดไหนเกลือเพิ่น
ว่าเรื่องขายรถยังไม่ได้กินชัมปีนี่นะ
เพิ่นออกบัดกับกูไหน ทำไมเฮ้ยกูไปเลยเลย
โอ้ย
หักลายอีแล้วนี่
ยังไม่ได้ได้ ยังไม่ได้ได้ยังว่าเรื่องขาย
นี่แถวนี่ยังแรงทีนี่นายหลอดมันจะมี
คือบ่เอาเจ้านะผู้มักกินนะ
เอาแล้วบ่เป็น
เอาบ่เป็น
เฮ้ย
เรียกออกบัดคือเลย
<laughs>
ได้เออถึงเรียกออกบัดกับกูเพิ่นออกบัด
เออ จุดที่สองก่อนทุกคน จุดที่สองของชิมานมื้อนี้นะ อย่าไปรีอยู่แถวแจ่ตัวนั้นเนาะ เดี๋ยวนกนี่ปะอยู่พุ่นละ แจ่ตัวนั้น โอ้ไปแล้ว
มันไปมันมาหาเฮา
มา
ก็เฮ็ดใจเฮาแต่
หาก็มาเลย
<laughs> มันก็เฮ็ดใจเฮาแต่ มันก็เห็นเฮามันสิกล้าเข้ามาติบัด มันยากอยู่เด้อบัด
หมูอยู่แจ้นี่บ่
เออ เอ้า
รอบนี้ก็คือเก่านะเดี๋ยวเรา อ่าต่อ บ่ได้ปักขึ้นทุกคน มันๆนำกันทุกคนเลย โอ้ตะนวดไปรีทาได้บน เดี๋ยวเรากับเปิด เอ็ม พี สาม แล้วก็แลนแล้วเรากัน โอ้ ห้องอยู่บนตัวหนึ่ง
ขึ้นหมดเลย
เฮ้ย
นกหลายโถอยู่
หลายเนาะแถวนี้เนาะ
มันสิมาบ่ตอนนั้นแหละ
จุดที่สามทุกคนจุดที่สองนะพวกเขา เดี๋ยวเรามาลุ้นจุดที่สามนำกันนะ มันมีนกตัวหนึ่งห้องอยู่ตัวหน้านี่แหละ เห็นปะ โอ้ได้เห็นแต่หอนมัน อยู่ไกลอยู่ อยู่ไกลเติบอยู่จนว่ามันกันยับเข้ามาแล้ว ผลทุกคนตะหนวดอ้อมไปยิงอยู่พุ่นนะ เพิ่นได้ยิงบาทหนึ่ง เพิ่นได้ยิงบาทหนึ่งทุกคน เป็นบาทที่สอง เป็นอะไร
จักถืออหยัง เฮ็ดแต่คนสองสามเซน
ถือคน
แต่ว่าแนวบางนี่คือขาหักบ่หอยไป
บ่บ่
มาหักบ่ ยังบ่ถูกเลย
ไป รูปแล้วบันทึกไปต่อหรือพอ ไปจุดใหม่หรือว่าอยู่แถวนี้อีก
แล้วนกกลุ่มเดียวกันแล้วบินขึ้นมา
มันสีแซมแล้วเนาะ
อยู่นี่นี่มี นกสองตัวบินมาลงนักป่าเขาสูง
แม่นนำลายผมไปเดี๋ยวเลาะไปพุ่นนู้น ทางนะทางนาเบิ่ง บางเทื่อคำๆแล้วมันลงมานะเข้มแคมบ้านหากินแค่บ้านก่อนทุกคนเลย อ่ะทุกคนนี่ก็พากันเดินทางกลับแล้วชุมเฮากับพันนวดสองคนก็ได้ เพราะว่า
คำแล้วว่าสิแวะอีกจุดหนึ่งกับคำโพด
อ่ะ ที่แวอีกก็มันค่ำแล้วคือสิบ่ทัน
ไม่กุกเลย
พูด นี่ก็มา เฮาก็มาเอาเฮือนแล้วก็จะได้เฮ็ดครัวนกแบ่งปันกันกินทุกคน บ่ได้หลายมื้อนี้ได้ตัวหนึงนะ บักใหญ่ทุกคนเลยนกตัวหนึงก็คั่วเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาไปให้ตาหนวดเพิ่นนั่นนี่ คนละครึ่ง เอาไปให้เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดอะไรกินกะ บางเทื่อเพิ่นอยากผัดอยากแกงนะ บัว กินข้าวแรงแล้ว กินเลย เปิดประตูก็เปิด เปิดประตูก็เปิดครึ่งหนึ่ง โอ้ผมกินข้าวนอนไว้เลยส่วนเฮาเนี่ยยังบ่ได้ปิ้งอยู่ วันนี้ครับเดี๋ยวไปปิ้งกินข้าวทุกคนนะปิ้งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละ มื้อนี้ก็ฝนตกอีกมื้อนี้ก็ อ่าทุกคน นี่ปิ้งนกทำการมานี่ นกกะเดี๋ยวเฮา กินหัวกินอันนี้มันก่อนมื้ออื่นจังกิน กระโตมัน อืมแซ่บๆนำกันเด้อ เพราะว่า อ่าในในเฮือนนี่ก็เจ้ากินข้าวหมดแล้วนะยังแต่เฮาผู้เดียวก็เลยบ่ได้กินหลาย กินเท่านี้แหละ โอเคแล้วทุกคน เครื่องในนก <laughs> ตับไตมัน อืม มันครับ จำเจียว คือฮอดบรรยากาศตอนอยู่ป่าแต่ว่า ยังมีเวียกหลายช่วงนี้ ไปเฮ็ดเวียกนำบ่าวแหลมเพิ่น ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาขึ้นป่านะทุกคนแต่ว่า มันจะมี มันจะมีช่วงหนึ่ง ไวๆนี่แหละทุกคนจะได้ก็ฝากติดตามมาก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคน ปิ้งก็ยังบ่สุกคัก ยังปิ้งอยู่ก็มี คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้มอนไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวบอลเด้อช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ขึ้นป่าคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอลในเด้อทุกคน อ่าประมาณวันจันทร์วันอังคารพู้นแหละจะได้ขึ้นป่ากะ หรือว่าคันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็ประมาณนั้นนะทุกคนเลยขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย